ครับก็สวัสดีครับ นานแล้วนะครับไม่ได้ ทำคลิปให้ดูนะครับจากสวนทุเรียนมือใหม่ของท่านอาจารย์เล็ก อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันครูนะครับวันครู 16 มกรา นะครับก็ถือได้ว่าต้นนี้ก็เข้าเดือนที่4นะครับเดือนที่4เต็มเลยนะครับ4เดือนครบนะครับ ตอนนี้ ทุเรียนก็มีการพัฒนาขึ้นนะครับลองผิดลองถูกเหมือนที่เคยลง YouTube ไว้นะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้ไป นะครับไปศึกษาขอความรู้นะครับจาก พี่ๆสวนเกษตรทุเรียนที่อำเภอบ้านกวดนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับก็ได้รับความรู้มาเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของยา ในเรื่องของ เพี้ย ว่าทุเรียนเล็กนี่ควรใส่ยาชนิดใดนะครับบางทีเราซื้อเอง คิดเอง ก็ไม่ค่อยได้ผล นะครับก็ในส่วนที่เราสงสัยอย่างไรนะครับเมื่อวานนี้น้อง ถือว่าเป็นน้องละกันเนาะที่สายโทรสี่ นะครับจำชื่อน้องมันไม่ได้อีกนะครับต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ไม่ได้หวงความรู้เลยนะครับจดรายละเอียดชื่อยาตัวยาให้ครบเลยนะครับ ให้ครบเลย ให้ใส่ตามนั้นตามนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องเลยนะครับเป็นอย่างสูงเลย นะครับก็คงจะได้เริ่มอาทิตย์หน้าในการฉีด นะครับในการฉีดนะครับแต่น้องเห็นทุเรียนผมนะครับอายุ 3-4 เดือน นะครับอายุ 3-4 เดือนน้องบอกว่าโอเคเลย นะครับโอเคเลยขอให้ใช้ตามที่น้อง เขียนมานะครับก็จะสวย นะครับก็หวังไว้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับอยากให้ใบ นะครับให้ใบสวยๆเหมือนของน้องนะครับตอนนี้ก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจสำหรับ ทุเรียนแปลงของเราเท่าไหร่นักนะครับนี่ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับในโซนของนี้โซนด้านนี้นะครับก็ ครบ4เดือนนะครับครบ4เดือน นะครับก็เป็นทุเรียนครบ4เดือน ตัวนี้น่าจะถอดยอด ครั้งที่3นะครับครั้งที่3นะครับยอดก็ออกมาสวยนะครับอันนี้ก็ฉีดยาแล้วนะครับเมื่อวานนี้นะครับฉีดยา นะครับฉีดยาตามสูตรปรับปรุงใหม่นะครับปรับปรุงใหม่แล้วนะครับยาบางส่วนต้องเก็บเข้าโกดังเลย นะครับเพราะว่าใช้ผิดใช้ถูก นะครับเมื่อวานนี้ก็ได้รับความรู้จากน้องๆนะครับต้องขอบคุณเลยอีกครั้งหนึ่ง นะครับ บางทีเราใส่ยาผิดนะครับใส่ยาผิด นะครับจำนวนชื่อยานี่ถูกนะครับแต่เวลาเรามาตวงปริมาณอาจมันจะผิด นะครับโดยเฉพาะสารจับใบนะครับสารจับใบ นะครับ ความรู้บางทีเราคิดว่ามันจะจับใบอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ ในเรื่องของสารจับใบน้องให้ความรู้ดีมากเลยถ้าเราใส่เยอะ นะครับถ้าเราใส่เยอะนะครับมันก็จะเป็นการเคลือบ นะครับมันก็จะเป็นการเคลือบ เดี๋ยวมาดู ทางด้านนี้นะครับมันเป็นการเคลือบใบ นะครับเป็นการเคลือบใบ เวลาเคลือบ มากเข้ามากเข้านะครับ เคลือบมากเข้ามากเข้ามันก็ไม่ดี เป็นการส่งผลเสียให้กับ ต้นทุเรียนนะครับทำให้ใบเรากรอบนะครับ ไม่สดใส นะครับไม่สดใส นะครับนี่ เพราะนั้นเมื่อวานนี้นะครับในเรื่องของการใช้ยานะครับน้อง ได้ให้ความรู้ดีมากเลยนะครับได้ให้ความรู้ดีมากเลย นะครับก็ต้องขอบคุณน้องเป็นอย่างสูงเลยนะครับ เดี๋ยวก็คงจะทดลองนะครับทดลองฉีดของสูตรของน้องที่ให้มานะครับ เนื่องจากว่าตัวยาที่ฉีดนะครับทุเรียนเล็กนี่ควรจะเป็น ในทุเรียนของสูตรเย็น นะครับขั้นตอนการดูว่ายาสูตรเย็นเป็นยังไงน้องบอกหมดเลยนะครับเมื่อวานนี้มีชื่อยาสามัญเยอะแยะมากมายนะครับ บางทีน้องพูดมานี่ผมแทบจำไม่ได้เลยแต่น้องจำดีมากเลยนะครับ น้องสายโทซี่นะครับ ห่างจากตัวอำเภอบ้านกวดประมาณสัก6โล7โลก็ถึงแล้วนะครับ หรือ search ในดู Google ก็ได้นะครับทุเรียน อำเภอบ้านกวดนะครับก็จะเห็นชื่อน้องอยู่นะครับเป็นวัยรุ่นเลยนะครับวัยรุ่นทำทุเรียนทั้งหมด30ไร่ นะครับตอนนี้ติดดอก ติดผลอยู่ที่15ไร่นะครับส่วนอีก15ไร่นี่เมื่อวานไปเจอก็ กำลังฉีดยาพอดีเลยนะครับ3ปี นิดๆนะครับต้นสวยมากเลยเมื่อวานนี้ น้องกำลังฉีดยา นะครับกำลังฉีดยาต้นทุเรียนพอดี นะครับถือว่าเป็นความรู้ใหม่นะครับเป็นความรู้ใหม่ แต่น้องดูต้นทุเรียนผมแล้วก็ให้กำลังใจผมอยู่ นะครับต้องขอบคุณเลยนะครับสำหรับกำลังใจ นะครับที่มอบให้ว่าทุเรียนเรา สวย ใช้ได้นะครับ3เดือนเป็นขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค นะครับเพียงแค่เรา เดินยังไม่ถูกทางเท่าไหร่นะครับยังไม่เดินถูกทางเท่าที่ควร ยังมีเชื้อรายังมี แมลงยังมีเพลี้ยอยู่นะครับก็สามารถทำได้นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ ลงเพื่อเป็นข้อมูลเก็บไว้นะครับ เป็นข้อมูลเก็บไว้เพื่อเปรียบเทียบนะครับว่าครั้งต่อไปหลังจากที่เรา ฉีดตามสูตรของน้องแล้ว นะครับ ผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับนี่ ไปดูนะครับว่า เป็นประเภทนี้นะครับ ใบกรอบใบแห้งอย่างนี้นะครับ ที่ผมเติมสารไปเยอะเกินไป นะครับ หลังจาก 7 วันผ่านไปเราจะมาฉีด ตามสูตรที่น้องบอกนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นทุเรียนต้นคู่ นะครับ วันนี้ก็ได้ทุเรียนมาจากอำเภอบ้านกรวดอีก 25 ต้นนะครับ ก็จะปลูกต้นคู่ในโซน ที่ตัวเองตั้งใจนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้อีก คลิปหนึ่งนะครับ เพื่อ เป็นการพัฒนาของสวนนะครับ เพื่อเก็บข้อมูลด้วยนะครับ ถ้าใครติดตามชมอยู่นะครับ ก็ ลองดูนะครับ เดินไปด้วยกันนะครับ เดินไปด้วยกัน นะครับ สิ่งไหนที่ผมได้รับความรู้มา อย่างไรก็จะมาถ่ายทอดให้พี่น้องสวนทุเรียนมือใหม่ ได้รับรู้ไปพร้อม ๆ กันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขออนุญาต จบไว้เพียงเท่านี้นะครับพรุ่งนี้วันครูนะครับ ก็ ไปร่วมทำบุญนะครับ ปาเจลา สวัสดีคุณครูที่อำเภอนะครับครับสวนทุเรียนมือใหม่ของท่านอาจารย์เล็กก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ